Birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you ให้พี่จุนสาวอวยพรก่อนเดี๋ยวก่อน
Happy birthday โอเคพุทธานะโอเคนะเดี๋ยว
อยู่ในอยู่ในกล้อง
พี่ขอให้อ่าพุทธาเนี่ยเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะก็คือ ก็คือพี่พี่ไม่ได้ให้ให้อวยพรที่วันเกิดของจริงนะ ก็คือวันเกิดเนี่ยมันไปตรงกับเทศกาลกินเจ เนี่ยก็เลยเลื่อนมาวันที่ห้าตุลาคมนะ
แล้วไงอีกขอให้ให้น้องมียังไงเป็นยังไง
ก็ ขอให้น้องเนี่ยสุขภาพแข็งแรงเฉลียวฉลาดแล้วก็ แล้วก็มีเงินมีทองเป็นที่รักของเพื่อนนะครับผม ก็ประมาณเนี้ยแหละ
กอดน้องด้วยพี่พี่กอดพี่จุนด้วย
โอเค
โอ้โหโอ้โห
แต่แล้วแล้วก็
แต่อย่าแย่งของพี่ใช่ไหม
ก็ก็ก็คือหัวร้อนก็คือพี่มันหัวร้อนเนี่ยแหละพี่หัวร้อน
<laughs> อย่าแย่งของพี่บ่อย มา เป่าเร็วอ่ะหนึ่งสองสามเอาเป่า
โอ้ย
Happy birthday to
ได้
โอ้
you.
Happy birthday to you.
ไม่ต้องร้องแล้ว
Happy birthday Happy birthday เอา Happy birthday to you เอาพอยัง
โอ้ นี่ติด
อ่า
เอาพอแล้วเป่าได้เลย
เค้กเนี่ย
เย้ กินได้แล
อ้่า
ว